สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาถัก ดอกไม้แบบนี้นะคะ ใช้สำหรับตกแต่งชิ้นงานหรือว่าต่อเป็นเสื้อนะคะหรือว่าใช้เป็นชิ้นงานของไอริสก็ได้นะคะ ตรงนี้ดอกสวยๆนะคะง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะวิธีการถักเราจะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ไหมที่มีเลยนะคะไหมใช้ได้หมดเลยนะ ตรงนี้นะคะ มาแบบนี้นะคะขึ้นต้นโซ่ โซ่ 5ทำพอ1คอนะคะลงในวงกลมนี้นะคะ กันด้วยโซ่2นะคะ ทำพอ1คอนะคะลงที่เดิม โซ่2ลงที่เดิมนะคะเราจะทำทั้งหมด11หลัก รวมกับหลักที่เป็นโซ่ก็จะเป็น12หลักนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่2นะคะลงพอ1คอ โซ่2ลงพอ1คอนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่นิดถักครบ12หลักนะคะตรงนี้เราค่อยๆรูดนะคะ ค่ะตอนนี้นิดถักมาได้12หลักนะคะ ยังอยู่ตรงหัวหลักนะคะเราจะจบด้วยโซ่2นะคะ จะ แทงไปเข็มลงตรงโซ่ที่3นะคะ1 2 3 1 2 3ตรงนี้ก็คือจบในแถวนี้นะคะตรงนี้เราจะ ดึงนะคะ เดี๋ยวเราดูแถวต่อไปนะคะเราจะขยับ เลื่อนมาอยู่ในช่องนะคะ โซ่1แล้วก็ควักธรรมดาลงที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นเราจะต่อด้วยโซ่6โซ่6นะคะเราจะเว้น1ช่องนะคะมาควักธรรมดาลงในช่องถัดมานะคะโซ่6เว้น1ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6เว้น1ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6เว้น1ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราจะจบแถวนี้แบบ โซ่3พันหัวเข็มนะคะ พอ1คอ เราจะทำพอ1คอนะคะ พันหัวเข็มก่อนนะ แล้วเรามาแทงปลายเข็มลงตรงที่ ตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่1นะคะ ควักธรรมดาที่เดิม ให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำโซ่9 5 6 7 8 9 ลงในช่องโซ่ถัดมานะคะ ควักธรรมดา โซ่9 7 8 9เนี่ยค่ะ ควักธรรมดาในช่องโซ่ เราจะทำทุกช่องนะคะ เตรียมสำหรับทำกลีบนะคะ 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวมาดูช่องสุดท้ายนะคะ โซ่9มาเลยนะคะ 8 9นะคะ เราจะจบตรงนี้นะคะ เราก็จบเลย ได้แบบนี้นะคะ เราจะขยับมา1ครั้ง แป๊บนึง เลื่อนห่วงนะคะ มาอยู่ในช่องโซ่นะคะ แบบนี้ โซ่1แล้วก็ควักธรรมดาลงที่เดิมนะคะ สัก1ครั้งเนาะ ให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำโซ่1เราจะทำพอ1คอลงในช่องนี้ทั้งหมด10หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ10หลักนะคะ เราจะทำโซ่1เราจะควักธรรมดาในช่องเดิมก่อนนะคะ ช่องเดิมนะคะ ควักธรรมดานะคะ ได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปลายเข็มเราจะมาอยู่ในห่วงโซ่ถัดมานะคะ ควักธรรมดา 1ครั้งโซ่1นะคะ โซ่1เสร็จแล้วเราจะต่อด้วยพอ1คอทั้งหมด10หลัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10หลักนะคะ โซ่1ควักธรรมดาลงช่องเดิมนะคะ ช่องเดิม หลังจากนั้นนะคะปลายเข็มสอดเข้าที่ห่วงถัดมานะคะ ควักธรรมดา โซ่1แล้วหลังจากนั้นเราจะทำพอ1คอทั้งหมด10หลักเหมือนเดิมนะคะ ทำทุกช่องเลยนะคะ เขาจะมีทั้งหมด6กลีบนะคะ6กลีบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่ เราจะจบแถวนี้นะคะ นี่ก็จะไปถักของนี้ต่อนะคะ มาค่ะนี้ถักมาจนถึง ช่องสุดท้ายนะคะ ยังเหลืออีก1หลักนะคะ ลงให้ครบก่อน ครบ10หลักนะคะ เราจะ ต่อด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องเดิมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปลายเข็มก็จะมา ตรงนี้นะคะ จุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็คือจบแถวนี้นะคะ หลังจากนั้นโซ่1นะคะ ลงที่เดิมนะคะ ควักธรรมดาให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำโซ่ทั้งหมด19โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่พูดผิดนะคะ13โซ่นะคะ13โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะ ได้ครบ13นะคะ ตรงนี้นะคะระหว่างช่องใช่ไหมคะ เขาจะมีจุดที่เราควักธรรมดา เขาจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่ เนี่ยค่ะ เราจะแทงปลายเข็มลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ควักธรรมดานะคะ โซ่13เหมือนเดิมนะคะ ทำทุกกลีบเลยนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนี่ยค่ะ เขาจะมี ตรงนี้เป็นควักธรรมดาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นควักธรรมดาเนี่ยค่ะ เขาจะมีช่องเล็กๆอยู่นะคะ เราก็จะควักธรรมดาลงตรงนี้นะคะ โซ่13 13นะคะ เนี่ยค่ะดูตรงนี้ดีๆนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมี เราสามารถแทงปลายเข็มลงไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ควักธรรมดา เราทำโซ่13ทุกกีบนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนจบแถวนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นิดได้ถักโซ่13เส้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวนี้กันนะคะ เราจะควักลงในจุดที่เราได้ X ตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเลื่อนเข้ามาในห่วงโซ่นะคะ โซ่1ควักธรรมดาลงที่เดิมนะคะ ลิ้นพันกันแล้ว แบบนี้นะคะ โซ่2เราจะทำพอ1คอทั้งหมด8หลักนะคะ8หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 โซ่3กั้นนะคะ กั้นด้วยโซ่3นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำพอ1คอลงช่องเดิมนะคะ8หลักเหมือนเดิมนะคะ8หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อด้วยโซ่2นะคะ เสร็จแล้วควักธรรมดาในช่องเดิมนะคะ เรายังอยู่ช่องเดิมนะ หลังจากนั้นปลายเข็ม ย้ายมาแทงลงที่ช่องถัดมานะคะ ควักธรรมดา1ครั้ง โซ่2นะคะ พอ1คอทั้งหมด8หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 กั้นด้วยโซ่3เนี่ยค่ะ ก็คือลักษณะเขาจะเป็น เนี่ย เขาจะเป็นเหมือนเป็นกลีบแบบนี้นะคะ โซ่3เสร็จแล้วเรามาต่อนะคะ พอ1คอลงที่เดิมนะคะ ช่องเดิมทั้งหมด8หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ครบแล้วปุ๊บเราก็จะทำโซ่2นะคะ ควักธรรมดาลงช่องเดิมนะคะ เสร็จแล้วปลายเข็มแทงลงมาเลยช่องถัดมา ควักธรรมดา1ครั้งนะคะ โซ่2ทำเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอทั้งหมด8หลักนะคะ 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้ไม่ได้รีดนะคะ เขาก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ 8แล้วเราจะกั้นด้วยโซ่3นะคะ ลงที่เดิมอีก8หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ครบปุ๊บโซ่2นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่เดิม ทำไปให้จบนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน <laughs> ตอนจบเนาะ มาค่ะ ตอนนี้ถักมาจนจะครบนะคะ ก็ยังขาดอยู่4หลักนะคะ เดี๋ยวก็จะลงให้ครบ ครบ8หลักนะคะ โซ่2แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องก่อนนะคะ เสร็จแล้วปลายเข็มจะแทงลงตรงจุดที่เรา ควักไว้ตรงนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นและจุด ที่เราจะจบแถวนี้นะคะ ก็คือจบ เสร็จแล้วตัดใหม่นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ไว้ตกแต่งชิ้นงานหรือว่าจะถักต่อดอกเลยก็ได้ ไว้เป็นสำหรับต่อเสื้อไอริสก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ขนาดของชิ้นงานแล้วแต่ไหมที่เราใช้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ไหมสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ